พี่ถามก่อนเลย
ของพี่ใช่ช่องนี้ไหม
มี
มีเหรอ
มี
เนี่ย
มี
ช่องนี้มีไหม
มี
อุ้งมีทุกช่องเลยวะเนี่ย
มี
อันเนี้ย
มี
อันเนี้ย
มี
อ่ะอันเนี้ย
มี
โอเค งั้นกูเอาช่องนี้ก็ได้
ตอบของผมเลยช่องนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเคนี่ล่ะ
มี
มีโอ้นี่ล่ะ
มี
โอ้ นี่ล่ะ
ไม่มี
โอ้นี่ล่ะ
ไม่มี
นี่ล่ะ
มี
นี่ล่ะ
ไม่มี
โอเค
เลือกเอา
โอ้เขามีตรงไหนบ้างนะ <laughs> อ่ะตรงนี้ก็ได้มา3 2 1แล้วลงไปนะกดชิป3
3 2 ไป
2 1โอ้โอ้ อยู่ตรงไหนบ้างวะอ๋อตาผมถามตรงนี้อ่ะมีไหม
ไม่มี
ไม่มีโอเคนี่ล่ะ
มี
มีนี่ล่ะ
มี
มีนี่ล่ะ
ไม่มี
มีนี่ล่ะ
ไม่มี
ไม่มีนี่ล่ะ
ไม่มี
เฮ้ยมีแค่2อันโอเค
อันนี้มีไหม
ไม่มี
มีอันเนี้ย
ไม่มี
มีอันเนี้ย
ไม่มี
มีอันนี้ล่ะ
ไม่มี
มีอันนี้ล่ะ
ไม่มี
มีอันเนี้ย
ไม่มี
ใส่ไว้อันเดียวเองเหรอ
ไม่มี โอเคนี่แล้วกันไป
โอเคไป
โอ้
เออเอ้ย เอ้า เลยเหรอ